รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
การข่มขืนก็ตามการปล้นการจี้ก็ตามการผิดลูกผิดเมียต่างๆนั้นเกิดจากการที่เราไม่สำรวมในอินทรีย์ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้เองโดยชอบพระองค์นั้นขอถวายความนับถือพระเถรานุเถระ ขอเจริญพรญาติโยมผู้ฟังทางบ้านทุกท่าน ใน หัวข้อธรรมสัมมัปธานหลักในการรักษากุศลธรรมไม่ให้เสื่อม ใน นี้ก็เกี่ยวเนื่องกับที่ธรรมะที่ได้กล่าวไปในตอนที่หนึ่งแล้วว่า เกี่ยวกับเรื่องของความไม่ประมาทและก็สติ ฉะนั้นแล้วก่อนที่เราจะทำสติ แล้วก็ความไม่ประมาทให้เกิดนั้น สิ่งแรกเราต้องสำรวมเรียกว่าสังวรประทาน เพียรระวังไม่ให้บาปเกิดขึ้นในตน สำรวมอะไรก็คือสำรวมในอินทรีย์ทั้งหก ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เราจะเห็นว่าตา เราก็ถ้าเราปิดตาไว้เราก็จะไม่รับรู้ แต่ว่าเราอาจจะได้ยินเสียง เราจะเห็นว่าถ้าดูในตำราเคยดู หนังจีนเราจะเห็นว่าคนที่ฝึกวิทยายุทธที่เป็นง่ายที่สุดก็คือ คนที่ตาบอด ฉะนั้นแล้วคนที่ตาบอดนั้นเนี่ยแต่ใจเขาไม่ได้บอดนะ อ่าก็คือพูดง่ายๆก็คือ อ่า ตาบอดแต่ว่าใจไม่ได้บอดฉะนั้นแล้วตาบอดเนี่ย ตาเนี่ยก็คือสำรวม สำรวมในอินทรีย์ ก็คือเราไม่ส่ายไปแล้วก็เอากลับมาคิดเพราะตาเนี่ย จะเป็นสิ่งที่เห็นแล้วก็นำกลับมาคิด แล้วก็ หูก็ได้รับฟังได้ยินได้ฟัง ได้ยินได้ฟังแล้วก็จมูกก็คือ ดมกลิ่นแล้วก็ลิ้นก็ลิ้มรสแล้วก็กายสัมผัสแล้วก็ใจ สิ่งเหล่านี้ถ้าเราไม่สำรวม มันก็เกิด บาปขึ้นในตนของเรา สิ่งที่เกิดขึ้นถ้าเราไม่สำรวมตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นบาป ฉะนั้นแล้วเราจะเห็นว่าในการในศีลห้าเนี่ย ก็จะเห็นว่าจะมีทั้งส่วนที่เป็นการสำรวมในกายการคือการไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ก็คือปาณาติบาตและก็อทินนาทาน ก็คือการไม่ไป เบียดบังเอาสินทรัพย์ของคนอื่น แล้วก็การไม่ผิด สามีภรรยาคนอื่นตรงนี้ก็คือเป็นลักษณะของการ สำรวมในตนในเรื่องของตาหูจมูกลิ้นกายใจ ทุกวันนี้เราเกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นทุกวันนี้อาชญากรที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ การข่มขืนก็ตามการปล้นการจี้ก็ตามการผิดลูกผิดเมียต่างๆนั้นเกิดจากการที่เราไม่ สำรวมในอินทรีย์ พอเราไม่สำรวมไม่ระวังในอินทรีย์แล้วก็จะทำให้เกิดบาปขึ้นในตน เราจะเห็นว่า หลายๆอย่างอาชญากรรม เคยมีพระเถระท่านได้กล่าวไว้ว่าสังคมไทยเราเป็นสังคมพระพุทธศาสนา ประเทศไทยเราถ้านำหลักธรรม ง่ายๆอย่างเช่นสติสัมปชัญญะหิริโอตปะธรรมะเบื้องต้นธรรมะ basic basic เนี้ย มาใช้ในชีวิตประจำวันเราแค่สติสัมปชัญญะเนี่ย ระลึกรู้ นะความเกรงกลัวต่อบาปเนี่ย นะครับสัมปชัญญะเนี่ย เราก็จะเห็นว่าพอเราสติระลึกอยู่เสมอเราก็จะไม่ทำแล้ว อันนี้มัน ลูกเมียคนอื่นนะอันนี้เป็นสามีคนอื่นนะก็จะไม่ได้เกิดผิดศีลข้อสาม อันนี้เป็น คนอื่นนะเป็นคนมีคนรักคนหวงคนแหนนะเราก็จะไม่ไปเบียดเบียนเขา อันนี้เป็นสิ่งของของเขานะเราก็จะไม่ได้ไปทำในสิ่งนั้น อันนี้ก็คือ เกิดจาก การที่เราไม่สำรวมอินทรีย์ทั้งหกของเรา บาปเกิดขึ้นเพราะเราไม่ตระหนักรู้ อันที่สองก็คือความเพียรละบาปที่เกิดขึ้นก็คือพูดง่ายๆว่าพอมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย โอเคละบางทีเราอาจจะไม่รู้แต่พอเรารู้แล้วเนี่ยเราจะละยังไง เรียกว่า พอมันเกิดขึ้นแล้วเราต้องหาวิธีในการลดละเลิก ในสิ่งที่เป็นอบายมุขก็ตามในส่วนที่จะเกิดจากหูจากตาจากลิ้นจากกายจากใจต่างๆก็ตาม อันนี้เรียกว่าปหานประทานคือประหาร กิเลส ออกไปจากจิตจากใจคนเรา จิตใจคนเรานั้นอาจจะรับรู้รส โดย ตาหูจมูกลิ้นกายใจ แล้วมันก็ก่อให้เกิดบาปขึ้นมา เกิดจาก เราทำยังไงเราถึงจะลดจะละได้อย่างเช่น เราจะมีครูบาอาจารย์ สายพระกรรมฐานท่านก็บอกว่า เราก็พยายามมีความเพียรลดละเลิกในสิ่งที่เป็นบาปอกุศล ที่มันเกิดขึ้นในจิตในใจของคนเรา โดยการระลึก โดยการสมถภาวนาระลึกโดยอาศัยลมหายใจเข้าออกของเรานี่แหละก็คือพุทโธ เรียกว่าปหานประธาน แล้วก็อันที่สามก็คือภาวนาประธาน ภาวนาประธานก็คือการเพียรสร้างกุศลให้เกิดขึ้นในตน การภาวนานั้น เราก็ทราบกันดีว่าปัจจุบันนี้ โลกโดยเฉพาะตะวันตก ท่านทั้งหลายถ้าศึกษาโลกตะวันตกแล้วณวันนี้จะเห็นว่าโลกตะวันตกนั้นแสวงหาสมาธิ สมาธิภาวนา เราจะเห็นว่า พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราหลวงปู่ มั่นภูริทัตตเถระนั้น เป็นพระมหาเถระที่เป็นชาวบ้านเป็นปุถุชนคนธรรมดา มีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา แล้วก็บวชในพระพุทธศาสนา ศึกษาธรรมวินัย จน ทำลายกิเลสทั้งหมดนั้น แล้วก็ มีลูกศิษย์ลูกหาศึกษาปฏิบัติธรรมลดละกิเลสเผาผลาญกิเลสได้ ทำไมถึงได้กล่าวถึงหลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระ เพราะว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ท่านมีความเพียร การสร้างกุศลจาก การบำเพ็ญจิตตภาวนาณวันนี้ถึงแม้เราท่านทั้งหลายจะทราบว่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น สำเร็จเป็นอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ โปรดเวไนยสัตว์ทั้งหลาย มีสาวกจำนวนมาก และในยุคปัจจุบัน เราก็ไม่น่าเชื่อว่าจะมีพระอรหันต์ในยุค ก็เราทราบกันดีว่าการปฏิบัติภาวนานั้นเป็นสิ่งหนึ่งที่ ทำให้คนเรายกสภาวะจิต จากปุถุชนคนธรรมดาไปสู่เป็นอริยบุคคล สิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้เราจะเห็นว่าครูบาอาจารย์ท่านได้บอกว่าการจะทำสิ่งนี้ได้นั้นเราต้อง เจริญจิตภาวนา ปราศจากหลีกเล้นจากการคุกคีจาก คนหมู่มากและภาวนาให้เกิดความสงบในจิตในใจของคนเรา อันนี้เรียกว่าภาวนาประทาน การเพียรสร้างกุศลให้เกิดขึ้นในตน ทำอย่างไร ก็คือการทำจิตใจทำกุศลให้ถึงพร้อมทำจิตใจให้บริสุทธิ์เหล่านี้ ประชาชนทั้งหลายที่ <coughs> รับชมรับฟังอยู่ทางบ้าน เราจะเห็นว่าการฝึกสมาธิแม้ เรา ครูบาอาจารย์เคยเปรียบเทียบไว้ว่า ชั่ว ช้างกระดุกกระดิกหูงูแลบลิ้นก็มีอานิสงส์มากแล้ว ทำไมถึงบอกว่ามีอานิสงส์มากเพราะ แม้บุคคลที่ทำงานอยู่ที่หน่วยงานสำนักงานก็ตาม มีเวลาสักห้านาทีมีเวลาสักสิบนาทีนั่งอยู่ที่ทำงาน ก็สามารถที่จะทำสติสมาธิของเราได้ ก็จะก่อให้เกิดความสงบจิตสงบใจ มีสติกำกับรู้การทำงานของเรา แล้วก็ไม่ประมาทในชีวิต อันนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าการสร้างกุศลให้เกิดขึ้น ในตน เรียกว่าภาวนาประทาน การเพียรรักษากุศลให้เกิดขึ้นแล้ว ไม่ให้เสื่อมก็คืออนุรักขณาประทาน อนุรักขณาประทานนั้นก็คือพูดง่ายๆว่า เป็นการรักษาสิ่งที่มันเกิดขึ้นในจิตในใจของเราแล้วเนี่ย ให้คงอยู่ ไม่ให้ เสื่อมคลายไป อย่างที่เราเคยทราบกันใน ชีวิตญาติโยมบอกว่า ถ้าเราไม่ ปฏิบัติบ่อยๆนั้นก็จะลืม ภาษาพระบอกว่าปุณะปุนังก็คือบ่อยๆ การฝึกฝนบ่อยๆนั้นมันจะทำให้เรามีความเพียร มีความมานะมีความบากบั่นในสิ่งที่เราทำมันก็จะไม่ลืมพูดง่ายๆสิ่งที่กล่าวมานี้ เรียกว่าสัมมัปปธานสี่ หลักในการรักษากุศลธรรมไม่ให้เสื่อม ชีวิตคนเรานั้นจะเสื่อมไปหรือไม่เสื่อมมันก็อยู่ที่เรานั้นจะเป็นคนรักษา แต่ว่า ความเพียรระวังไม่ให้บาปเกิดขึ้นในตนนั้น มันก็ต้องอยู่ที่สังวร ก็คือ สำรวมในอินทรีย์ทั้งหกตาหูจมูกลิ้นกายใจร่างกายของคนเราเนี่ย อาการสามสิบสองประการนั้นเกิดขึ้น บนธาตุสี่ขันธ์ห้าก็คือดินน้ำไฟลม อาการ เกิดอาการทั้งสามสิบสองประการคนเรานี้ก็มีการเจ็บการป่วย ต้องอาศัยปัจจัยสี่ ปัจจัยสี่ก็คือ อาหาร อา อาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มแล้วก็ยารักษาโรค ปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่า สถานการณ์ที่เรา ประสบอยู่ก็คือสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัสหรือโควิด สิบเก้า ก็จะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไป หลายๆอย่าง การอยู่การทำงานการเรียน เราจะเห็นว่าแม้กระทั่งการทำงานก็ถูกปรับเปลี่ยนไป การเรียนจากที่เราเรียนในชั้นเรียนเรียนในมหาวิทยาลัยในโรงเรียน ในสถาบันการศึกษาเราก็ต้องปรับเปลี่ยนเป็นเรียนออนไลน์ ประชุมออนไลน์ ในยุคนี้จึงเรียกว่ายุค New Normal New Normal ก็คือการวิถีชีวิตใหม่ของคนเรา ที่ ต้องอยู่ด้วย สถานการณ์ที่เปลี่ยนไป ปรับเปลี่ยนที่ไม่ให้คนจำนวนมากมาอยู่รวมกัน ถ้าเรามองถึงในเรื่องของ การรักษากุศลให้ถึงพร้อมเรื่องเรื่องของภาวนาประทานเนี่ย เราจะเห็นว่าการภาวนาประทานเนี่ย ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเราจงเอาวิกฤตเป็นโอกาส วิกฤตเป็นโอกาสอย่างไรก็คือเราสามารถที่จะเอาวิกฤตที่เรียกว่า ไม่ให้คนชุมนุมเป็นจำนวนมากเนี่ยให้อยู่ในเว้นระยะห่างที่ เรามีเว้นระยะห่างในช่วงนี้เนี่ย ก่อให้เกิดสติและสมาธิของเรา ภาวนาโดยเฉพาะการทำงานทุกวันนี้มีการ work from home บ้าง ให้คน อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ตัวเนี้ยเราก็เอาวิกฤตตรงนี้มาเป็นโอกาสของเราก็คือเว้นจากการทำงานทำการแล้ว เราก็มาประพฤติปฏิบัติ ทุกวันนี้ช่องทางในการศึกษาปฏิบัติมีจำนวนมากซึ่งจะแตกต่างจากอดีตที่เราต้องไปฝึกสำนักปฏิบัติครูบาอาจารย์ต่างๆ ทุกวันนี้เราสามารถที่จะเข้าศึกษาปฏิบัติได้ โดยการฟังผ่านทางสื่อออนไลน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ก็ตามทางไลฟ์สดก็ตาม อันนี้ก็เรียกว่าชีวิตใหม่วิถีชีวิตใหม่ ในสถานการณ์โควิด ฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็ตามเราจะเห็นว่าชีวิตของคนถูกเปลี่ยนไป เนื่องด้วยสถานการณ์ แต่ยังไงก็ตาม ในสถานการณ์จะเป็นอย่างนี้ เราก็สามารถที่จะเอา ความเพียร ชอบตรงนี้เรียกว่าสัมมัปปธานเนี่ย มาปรับใช้กับชีวิตให้เกิดประโยชน์ได้ ชีวิตสถานการณ์เปิดให้เกิดประโยชน์ได้อย่างเช่น เราสร้าง บุญสร้างกุศล สำรวมกายวาจาให้เราเราแล้วก็เราก็ มาสำรวจ วิจัยวิจัยในตัวเองว่าเราได้มีสร้างบุญสร้างกุศล หรือสร้างบาปอกุศล ไว้ มากหรือน้อยหรือปานกลางหรือยังไงก็ตาม เราก็อาศัยตรงนั้น มาพิจารณาถ้าดี นะครับก็อาศัยอนุรักขณประทาน แต่ถ้ารู้สึกว่ามันบาปอกุศลเยอะเราก็ใช้ ปหานประทาน ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยให้มันลดให้มันละไปซะในช่วงสถานการณ์แบบนี้ แล้วก็การสร้างกุศลให้เกิดขึ้นในตนก็คือภาวนา โอกาสสถานการณ์แบบนี้ เราควรจะภาวนาให้มากโดยใช้สมาธิ เราจะเห็นว่าสมาธิสร้างสันติภาพโลก สมาธิสร้างกุศล ทำจิตใจให้บริสุทธิ์สมาธิภาวนา ทำยกระดับคนจากปุถุชนคนธรรมดา นำไปสู่ความเป็นอริยบุคคล อันนี้ก็คือเรื่องของ ภาวนาประทาน ก็ฝากธรรมะ ให้กับญาติโยมทั้งหลายได้รับชมรับฟังแล้วก็เอาไปตระหนักรู้ว่าสัมมัปปธานก็คือหลักในการรักษากุศลให้ไม่ให้เสื่อม กุศลก็คือคุณงามความดีทำยังไงถึงจะไม่ให้เสื่อมไป เราก็กลับมาทบทวนเราตระหนักรู้อยู่เสมอว่าเรามีความดีอะไรบ้างเรามีบุญกุศลอะไรบ้าง เราควรจะลดละเลิกอะไรบ้าง อย่างนี้เป็นต้น สถานการณ์โควิดณวันนี้ สิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้ก็คือคนเราต้องใช้สติให้มาก ใช้ความไม่ประมาทให้มาก ตลอดจนความเพียร ในกุศลให้มากสถานการณ์แบบนี้ เราอาจจะ เห็นว่าผู้คน ตกงานมีจำนวนมากทุกคน ไม่มีงานทำเป็นจำนวนมาก อาจจะมีมิจฉาชีพเกิดขึ้น อาจจะมีการลักขโมยเกิดขึ้นอาจจะมีการปล้นการลักการชิงทรัพย์ อาจจะมีการดื่มสุราเมรัย เครื่องดองของเมาเพื่อย้อมใจว่าเนื่องจากสถานการณ์อย่างนี้เคยทำงานไม่ได้ทำเคยมีปัจจัยเงินทองก็ไม่มี สิ่งหลายอย่างที่ทำเอื้ออำนวยประโยชน์ต่อครอบครัวถูกหายไปหมด ฉะนั้นแล้วเราใช้อะไรในการที่มาสร้างกุศล ให้ถึงพร้อมก็คือใช้ สัมมัปธานสี่ ก็คือสำรวจตัวเองเป็นเครื่องมือในการวิจัยก็ว่าได้ ฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้ที่กล่าวมา เบื้องต้นนั้นเนี่ยนะครับสี่อย่างไม่ว่าจะเป็นสังวรประธานปหานประธานภาวนาประธานและก็อนุรักขณประธาน อันนี้เป็นตัวบ่งชี้ ให้เห็นว่า เราจะดำเนินชีวิตให้ผ่านพ้นในสถานการณ์อย่างนี้ได้อย่างไร ถ้าดีเราก็ควรจะรักษาไว้เรียกว่าอนุรักขณประธาน แต่ถ้าอะไรไม่ดีเราก็ควรที่จะ ประหัตประหารลดละเลิกออกไปซะ แล้วก็ถ้า ดีอยู่แล้วก็ภาวนารักษาไว้ให้ดีให้อยู่ไป สุดท้ายก็คือสถานการณ์แบบนี้เราควรที่จะสำรวมในอินทรีย์ทั้งหก ก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจด้วยสติ สมาธิและความไม่ประมาท ท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพ ขออำนวยอวยพรอ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ พระนิรันตรายพระพุทธรูปประธาน แห่งมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย จงมาปกปักรักษาคุ้มครองอภิบาลให้ญาติโยมทั้งหลายจงปราศจาก โรคภัยไข้เจ็บในสถานการณ์โควิดนี้ขอให้ทุกท่านทั้งหลายใช้สติใช้สมาธิในการดำเนินชีวิต ทุกท่านทุกคนขอเจริญพร
มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยเป็นมหาวิทยาลัยพุทธศาสนา ที่มีพันธกิจในการผลิตบัณฑิต การวิจัย และบริการวิชาการ พร้อมกับทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ดังนั้นโครงการสาธุโขบรรพชา การบวชนั้นแลดี จึงเป็นโครงการที่ ให้บริการวิชาการกับสังคมพร้อมกับทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม โครงการนี้ เป็นโครงการที่มหาวิทยาลัย ได้รับ พระเมตตา จากเจ้าพระคุณสมเด็จพระวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก พระองค์ผู้เป็นนายกสภามหาวิทยาลัย เมื่อมหาวิทยาลัย ได้ไปกราบทูล ในโครงการนี้ พระองค์ ทรงชื่นชม และก็ ให้ ความอุปถัมภ์ในโครงการนี้ โดยเฉพาะ ว่าเป็นโครงการอยู่ในพระอุปถัมภ์ของพระองค์ และให้ใช้วราชบพิตร ในการบรรพชา พร้อมพระองค์ทรงเสด็จลงมาเป็นพระอุปัชฌาย์เองด้วย
ผู้เป็นที่อยู่อาศัย ของพระภิกษุสามเณรต้องอย่าง ก็ เป็น
ดังนั้น จึงถือว่าเป็นพระเมตตาคุณอย่างยิ่ง ดังนั้นโครงการสาธุโขบรรพชา จึงเกิดขึ้น ด้วยการร่วมแรงร่วมใจกัน ของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ที่จะทำให้พันธกิจของมหาวิทยาลัยนั้นดำเนินการไปได้ด้วยดี จึงได้ประกาศรับสมัคร นักเรียน ที่มีคุณสมบัติตามที่มหาวิทยาลัยประกาศ เพื่อจะได้มาซักซ้อมทำความเข้าใจ ตลอดถึงคำขัน นาคที่จะบรรพชาเป็นสามเณร ดังนั้นโครงการนี้ เราบวชในเดือนธันวาคม ก็เป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้ ถวายพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ซึ่งเป็นที่เคารพรักของปวงชนชาวไทยในสิ่งที่สามเณรทั้งหลาย ได้เข้ามาบวช ในโครงการนี้แล้ว ทางมหาวิทยาลัยก็จะได้จัด เรื่องการอบรมคุณธรรมจริยธรรม และพื้นฐานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของคนไทย ดังนั้น จึงเชื่อมั่นเป็นแน่แท้ว่าการที่บุตรหลาน ได้เสียสละ เวลาในช่วงปิดเทอม เข้ามาศึกษาวัฒนธรรมประเพณี ได้เข้ามาบวชแล้ว ย่อมจะเกิดผล กับบุตรหลานของท่านเป็นแน่แท้ จึงขอเจริญพร และก็อนุโมทนาสาธุ กับทุกๆท่าน ที่ได้ร่วมโครงการ
ณวันนี้ สิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้ก็คือคนเราต้องใช้สติให้มาก ใช้ความไม่ประมาทให้มาก ตลอดจนความเพียร ในกุศลให้มากสถานการณ์แบบนี้ เราอาจจะ เห็นว่าผู้คน ตกงานมีจำนวนมากทุกคน ไม่มีงานทำเป็นจำนวนมาก อาจจะมี